พบกับ แห่ขันหมากหิ้วกระเป๋าครับแสงสุรีรุ่งโรจน์ เอาละครับ ฟังผลงานเพลงแรกในชีวิตการบันทึกแผ่นเสียงของแสงสุรีรุ่งโรจน์ครับจากผลงานของอาจารย์สำริดรุ่งโรจน์แห่ขันหมาก
ฟังเสียงชโยมาขันหมากผู้ดีมีนา แห่นกันมายิ่งใหญ่ สินสอดเรือนแสนแหวนเพชรไม่โตเท่าไข่สนุก เหลือดีมีทั้งดนตรีเครื่องไฟ ยายดีดีใจ ได้เป็นแม่ยายผู้ดี ฟังเสียงชโยดัง บ้านเขาสนุกกันจัง กินเลี้ยงเสียงดังเอื้องมี ส่วนแสงสุรีรุ่งโรจน์ไม่มีรถขี่คนจน อย่างเรายังมองหัวได้ดีแต่งงานน้องพี่ คนดีพี่จึงไม่ ไป สาวหน่อยสาวนิดสาวจิตสาวจอยสาวจีเขามาบอกกับพี่ว่าคนดีสั่งให้พี่ไป ขอบใจแม่คุณขอบใจ พี่ไปไม่ได้แก้วตา พี่คนชาวนาไม่กล้าตู่นาเจ้าบ่าวผู้ดีคนจนอย่างพี่มันไม่มีน้ำยาคนจนอย่างพี่มันไม่มีน้ำยา ฟัง เสียงชโยร้องได้ยินเสียงปีเสียงกลองนางมองกรุงเทพเป็นบ้า เขาหลังน้ำตา เรานั่งน้ำตาน้องนา เสียดายสุดซึ้งเสียดายน้ำพึ่งเดือนห้า คืนนี้แล้วนะ ผู้ดีเขาจะลิ้มลอง ครับขอบคุณครับ
โอ้ ซุ้มเสียงยังสบายเลยนะครับและถ้าท่านเข้าใจในอุดมการณ์ของพิพิธภัณฑ์เพลงลูกทุ่งซึ่งมีโครงการสำคัญนั่นคือการอนุรักษ์เพลงดีมีคุณค่าหาฟังยากเป็นการบันทึกต้นฉบับเก่าๆที่หายากไม่มีอีกแล้วในท้องตลาดนะครับ ขณะนี้พิพิธภัณฑ์ของเรามีผลงานเชิงอนุรักษ์ที่ไม่มีการค้าขาย เพียงแต่ขอแรงใจแรงศรัทธาจากทุกท่าน ให้ท่านช่วยกันบริจาคนะครับ อยู่ทางด้านนอก ถ้าท่านสนใจ เดี๋ยวพอเราจบรายการแล้วเชิญติดต่อได้ เงินบริจาคทุกท่านที่ท่านบริจาคเพื่อรับเทป และผลงานของพิพิธภัณฑ์เพลงลูกทุ่งนั้น ก็จะผลักดันให้เกิดโครงการต่ออายุเพลงเก่าๆอย่างนี้ต่อเนื่องกันไป ไม่ได้เข้ากระเป๋าของผมเพื่อเอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะครับ ฟังต่อครับ หิ้วใช่บอ
ครับ
หิ้วกระเป๋าครับของจริง
ครับขอบคุณครับ เก็บ เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาแล้วนะบ้านเก่าดินแดนที่เราเกิดมา กุศลไม่พอขอไปตายดาบหน้า ตายทิ้งอย่างนกกา ช่างมันเถิดนาชาตินี้ อีก3 วันขันมาเข้ามา กลัวน้ำตาน้องนา อยู่ไปเห็นท่าไม่ดี ตัดใจอำลาลาแล้วแก้วตาแฟนพี่วิวาเสียเถิดคนดีลืมพี่เถิดนานามน โลกหมุนให้เรา พบกันชั่วครู่ชั่วคราวแต่เราไม่มีกุศลเพราะว่าชมตรูไม่ใช่เนื้อคู่คนจนตะวันเบื้องบนให้น้องเป็นของคนมี หิ้วกระเป๋าก้าวลงบันได เดินก้มหน้าร้องไห้ไม่รู้จะไปไหน ดี ไม่มัวลังเลเดินขึ้นรถเมล์ทันที ตัดใจจากบ้านวันนี้ไม่มีจุดหมาย ปลายทาง ครับขอบคุณมากครับ ครับ ขอให้คุณพระขอให้สวรรค์นั้นจงบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขนะครับนึกประสงค์สิ่งใดขอได้สมความปรารถนาทุกประการตลอดทั้งพี่เจนภพจบกระบวนวันด้วยนะครับแสงสุรีคงจะ ได้พบกับท่านอีกโอกาสหน้าขอบคุณมากครับ